บ่ได้แล้ว อยู่บ้านนี่ติดกันเบิดบ้านกูสิไปหาลูกกูก่อนกูย่านมันบ่ฮู้เฮ้ย
เออนี่นี่
นาง
หยังแม่ อิหยังล่ะ
ลุกขึ้น
อิหยังล่ะอิหยัง
บ้านเฮานั่นเขาติดกันเบิดบ้านแม่นาง อัน
ติด
เออ กูละย่านมึงบ่ฮู้นำบ้านนำเมืองเขานั่นแหม
ติดเบิดบ้านเบิดเมืองเลยบ่แม่
เออ
อือ
โอ้ย
เออกะติดหั่นล่ะ
อันจักโรคอีหยังดอกก็บ่ฮู้นั่นน่ะ
เออ
เขาว่าได้ยินแต่ว่าโรคโรคแม่นาง
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
กูก็แล่นออกมาเลยตินาง
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
เอากูสิไปชวนมึงมาลี่อยู่ไฮ่อยู่นานี่ย่านนั่นแหมย่านมันติดนำเขานั่น
สิไปอยู่ไฮ่อยู่นา
อือมานอนอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาแหมเขาพากันหนีไปนอนไฮ่นอนนาเขาชวนกันบึ้มบึ้มแหม
โอ้สิไปนำเขา
เอ้า ก็บ่ได้ไปนำเขาเลยมานาเฮานี่แหม หนีมาลี่อยู่พี่
เว้ย มันบ่เป็นหยังดอก
เป็นจังใดจังสิว่าบ่เป็นหยังดอกอีนี่
เขาติดก็ให้เขาติดไปติ
โอ้อีอันนี้แฮงเว้า กูก็ย่านแหม
เจ้าสิย้านให้หยังเจ้าอยู่ซื่อๆแหม
โอ้ยอีอันนี้ จังใดจังมาเว้าให้ฟังก่อนมาเว้าให้เฮาว่าให้อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อจังใดจังว่ากูย่านมึงติดนำเขานี่
บ่ติดดอกคอยอยู่ซื่อๆอยู่
มึงก็เลาะบ้านดีคือกัน กูก็เลาะดีคือกันเด้กูไปได้ยินนี่
โอ้ย เลาะก็เลาะอยู่คอยบ่ได้ไปเอานำเขา
โอ้ยนางมันบ่ได้ไปหาแต่เอาได้มันมาเองน้ำล่มน้ำแรงตัว
มันบ่ได้มาน้ำลมน้ำแรงมันขี่รถมอไซค์มา
เฮ้ยโลกมันบ่
เออ
โอ้ยมันคือมาทันสมัยแถบ้านนี้มึงหลบดีๆบ้านนี้มึงอย่าเข้าไปในบ้านในเมืองนั่นเด้อ
แม่
ฮะ
มันขี่มอไซค์มาก็จริงแต่ถ้าเฮาบ่ไปแบเงินแบมือเอาน่ะมันบ่ให้
ฮะ
มันต้องแบมือ
ไปเดไปแบ่เอาอีหยังล่ะ
แต่เจ้าว่าโรคหยังล่ะโรคเจ้าว่านั่นถ้าบ่ไป เขาบ่ให้
โรค โรคอีหยังล่ะ
เฮาอยู่ซื่อๆจ้างเฮาก็บ่ติด
โรครถมอเตอร์ไซค์นั่นบ่
เออมันขี่มอไซค์มาโรคนี่นั่น
โอ้ย อันมอเตอร์ไซค์ล้อใหญ่ๆนั่นบ่นาง
แม่น
กูเห็นอยู่ใดแม่นบักนั่นบ่พาโลกมา
เออ ของมันนั่นล่ะ
เฮ้ยอยู่บ่ได้ติละนางซุ่ม
อยู่อยู่อยู่ พวกที่เขาไปอยู่ไฮ่อยู่นานั่นเขาติดแล้ว
เขาติดบักนั่นบ่
เขาติดแล้วเรียบร้อยเฮาน่ะบ่ได้ติดเฮาอยู่เฮือนบ่ต้องไป
อุ้ย
บ่ต้องหนี
โรคโรคไฟแนนนั่นบ่หือนาง
เออ
โอ้ยกูก็บ่ฮู้แล้วนะว่าโรค โรคใหม่เนาะ
ข่อยก็ถึงบอกข้าจะบ่ไปแบมือเอานำเขามาเส้นน่ะมันบ่เป็นหยัง
มาฮอด
อยู่เฮือนเจ้าของนี่
มันลามมาหอดนำบ้านเฮาก็จังมาว่าเฮาว่านั่นติล่ะแต่กี้มันบ่มีได้จังซี่
เขาติดหนีเขาหนีนั่นเขาไปอยู่ไฮ่อยู่นาเขาหนีนี่
โอ้ ยกูก็ย้านโลกแล้วเว้ยเนี่ยว่าติดติดติดเนาะกูก็ว่าโลกคักๆติน่ะ
โอ้ บ่ต้องย้าน
โอ้ย กูบ่เอาได้ล่ะนางกูก็ย้านมันคือกันบักรถมอเตอร์ไซค์นั่นพ่อ
อืม เฮาอยู่ซื่อๆเฮาบ่ติดดอก ไปเอานำเขากับพ่อว่าแม่นร้อยอยู่บ่
ฮะบ่
เออดีแล้ว